ในการจัดงาน Amazing Muaythai วันมวยไทย 2 ปีที่ผ่านมา ทั้งตำนานการไหว้ครูมวยไทยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก บันทึกสถิติโลกการไหว้ครูและแสดงแม่ไม้มวยไทย โดยกำลังพลกองทัพบกจำนวน 3,660 นาย และงานไหว้ครูมวยไทยที่ยิ่งใหญ่อลังการ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระชนมายุ 6 รอบ 72 พรรษา จากการจัดงาน 2 ปีที่ผ่านมา เต็มเปี่ยมไปด้วยมนต์ขลัง ความศักดิ์สิทธิ์ และความยิ่งใหญ่ของศิลปะมวยไทย ได้ถูกสร้างสรรค์และส่งผ่านกิจกรรมต่างๆ ภายในบริเวณงาน Amazing Muaythai และได้ถูกถ่ายทอดส่งผ่านไปสู่สายตาของคนทั่วโลก และในปีนี้ ปีพุทธศักราช 2568 ย่างเข้าสู่ปีที่ 323 ที่สมเด็จพระสรรเพชญที่ 8 หรือพระเจ้าเสือ ทรงเสด็จขึ้นครองราชย์ พวกเราชาวไทยมาร่วมใจกัน น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าเสือ ผู้เปรียบเสมือนบิดาแห่งมวยไทย จากการสืบสานและอนุรักษ์ต่อยอดศิลปะมวยไทย ผลพวงจากการจัดงานในทุกๆ ปี ก่อเกิดผลสัมฤทธิ์ที่เป็นเชิงประจักษ์ ซอฟต์พาวเวอร์ที่ยิ่งใหญ่ ส่งผลให้มวยไทยกึกก้องดังไกลไปทั่วโลก คนมวยไทยทั่วโลกคลั่งไคล้และหลงใหลในศิลปวัฒนธรรมอันสูงส่งของไทย พวกเราเลือดเนื้อเชื้อไขชนชาติไทย จึงได้ร่วมใจกันอีกวาระหนึ่ง ทั้งคนหัวหินประจวบคีรีขันธ์ กองทัพบก และทุกภาคส่วนทั่วประเทศร่วมกันจัดงานมหัศจรรย์วันมวยไทย ปี 2568 ในวันที่ 5 และ 6 กุมภาพันธ์ ร่วมร้อยเรียงเรื่องราว รากเหง้าภูมิปัญญามวยไทย เกรียงไกรสู่ชาวโลก ให้ยิ่งใหญ่ตระการตากว่าปีไหนๆ ร่วมมือร่วมใจกันนำพาประเพณีวัฒนธรรมการไหว้ครูมวยไทยไปสู่สากล ให้คนมวยไทย และคนรักกีฬามวยไทยทุกชนชาติทั่วโลกได้อัศจรรย์ใจในประเพณีไหว้ครูมวยไทย ที่สักครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาไหว้ครูมวยไทย ในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ของทุกปี บนพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์นี้ให้จงได้ อุทยานราชภัฏ อุทยานแห่งความภักดี อุทยานตำนานมวยไทย รากเหง้าวัฒนธรรมประเพณีอันยิ่งใหญ่ของคนหัวหิน ประเพณีของคนไทยทั้งแผ่นดิน แล้วมาสร้างตำนานบทใหม่ร่วมกันในงาน Amazing Muaythai World Festival 2025 ณ อุทยานราชภัฏ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์